มารอบแรกเพิ่นจะบ่แผ่พังพานจังซี่แต่รอบนี้มาแผ่พังพานเป็นเก้าเศียรเลย เป็นเก้าเศียรดอกบานนี่เว้ากับลูกนี่คือจัง พระกับโยมเว้ากัน แต่เพิ่นเป็นนาคเว้าออกมา เป็นนาคมาเป็นนาคเว้าออกมาเลยว่า ตัวเลขแม่นแล้วเด้อที่ให้ไปน่ะนะ อันนี้ได้บ่ได้มันขึ้นอยู่ที่ดวงของเพิ่น เราว่าจังซี่ตัวเลขที่ปล่อยไปแล้วนะมันแม่นแล้ว อยู่ในนั้นซื้อเอาเด้อ เว้าเพิ่นเว้ามาแค่นี้ ที่ว่ามาย้ำให้ ลูกถึงมั่นใจว่าตัวที่ลูกเน้นให้อันนั้นให้ มันแม่น
ค่ะ
และที่อันว่าเห็นชัดๆเห็นชัดๆนี่เห็นอยู่หม่องข้อเพิ่น ที่ว่าเพิ่นแผ่พังพาน เอิ้นข้อแล้วเนาะ
ค่ะ
เลี้ยวไปน่ะเป็นเลข79
อืม
อยู่หม่องข้อเลย
ค่ะ
หม่องแผงข้อ
หมองเพิ่นแผ่ออก
แม่น79แดงจึ้งคืงเลยเมื่อคืน ตัวใหญ่พร้อม หน้าก็โอ้ยวันตัวเห้าอีหยังนี่ ยากหนักใหญ่
ซื้อได้บ่เนาะ
งานบ่ได้อยู่เลขตัวนี้อยู่นี่ ดังแห้ง
ได้ เพิ่นว่าได้แต่ผู้มี
มีบุญ
บุญ
แม่นได้แต่ผู้มีบุญ
ผู้มีโชค
เพราะว่าเพิ่นว่ามันก็สิเพิ่นก็สิรู้แล้วว่ามันดัง
ค่ะ
มันดังแห้งโพด ดังยังได้ก็สิออกวันนี้ เพราะว่าเพิ่นว่ามันถึงแล้ว
เลขถูกแล้ว
แม่น
ดังปานใดก็ออกติหลวงพี่
แม่น
จังไดก็ออก
แม่นเพิ่นว่ามันถึงแล้วส่วนตัวเลขปล่อยไปนั่นก็มี756แล้วก็579 สองตัว89 75 79 56คือแค่นั้นพอ
ค่ะ
เพราะว่า จะมาแล้วลุงเพราะว่าเสียงก็คือเสียงแค่นี้บ่ได้เสียง76บ่ได้เสียง68บ่ได้เอามาเลย
เสียงแต่เลขสามตัวบ่หลวงพี่
3ตัวแล้วก็2ตัว
อ๋อ
แต่ที่เพิ่นเฮ็ดให้เห็นคักๆกันเพิ่นว่าเลขมันถึงแล้วบานเดียวเบิ่งคักๆกัน เป็นเลข79อยู่แผงคอ
เหลียวเห็นคักๆเลยติหลวงพี่
แม่นตัวใหญ่พร้อมใหญ่ใหญ่กว่าคนอีกตัวเลข
โอ้
แนวเพิ่นก็แผ่ออกเป็นเก้าเศียรก็องค์ใหญ่อยู่แล้ว
ค่ะเขียนไม่เดี๋ยวเอาของ
ก็สิได้แต่ผู้เพิ่นมีบุญมีวาสนาคือว่า
เฮาให้เพิ่นเขียน
แม่น
ล่ะเนาะ
แม่น ลูกถึงมัก97แห้ง เดี๋ยวมาขอยามเช้า <laughs> ได้97อีกแล้ว <laughs> มักแห้งแต่ดิ
อืม
เลขตัวนี้
มันอยู่ในจิตเหรอบ่หลวงพี่
บ่เลขตัวนี้บ่ไทยกับลาวแท้ๆล่ะบ่ไทยกับลาวมื้อแลงหรือมื้ออื่นนี่
7997นี่ติหลวงพี่
แม่น
ตัวใดก็หลวงพี่มักแห้งน่ะ
97 79
มาเทิง
ไทยถึงลาวได้ เด้อเพราะว่าได้ขอยามเช้าก็ได้ลาวพร้อม 97
ค่ะ
หลวงพี่นิมนต์ ฝันใหม่นะครับ
ฝันไหมอีกบ่
ครับ
ฝันไหมเ
เอาความฝันครับ
เขาว่าฝัน
อาแต่ความฝันนี่พูดถึง
เมื่อคืนนี่ครับ
ที่เสียงเลขแล้วนี่แหม่หลวงพี่
ที่เสียงแล้วนั่นมีเอาง่ายๆว่ามีปูเพิ่นเป็นปูล่ะปูพญานาค หลังจากที่ว่าเสี่ยงโดแล้วเสี่ยงโดไปแล้วปูพญานาคเพิ่นมาแผ่พังพาน แผ่พังพานออกเป็นเก้าเสียน เก้าเสียนให้เบิ่งแล้วเพิ่นว่าตัวเลขที่เสี่ยงนั่นมันถูกแล้ว แล้วผู้จะได้นั่นมันอยู่ที่ดวงที่บุญของแต่ละคนเด้อ เพราะว่าเลขตัวนี้มันดังโพด
ครับ
เลขตัวนี้มันดังโพดแต่ว่าเพิ่นว่าดังก็สิออกคือเก่า แต่ตัวเลขที่ว่าให้ไปนั่นก็คือ หยังวะ756กับ579
ตัวเก่า ตีลังกาเนาะ
แม่น
ครับ
ส่วนสองตัว89 75 97 65 89เน้นหนักคือ79 89แล้วบานที่ว่าเห็นอยู่แผงข้อเพิ่นนั่นเป็นเลข79ตัวสีแดง ตัวใหญ่วันค้นหมดละตัวเลขก็ได้
79ติ
แม่นตัวแดงเลย
ตัวแดงจึงครึ่งเลยติ
แม่นอยู่แผงอยู่
อยู่ที่ข้อเพิ่นเนาะ
ข้อเพิ่น เนี่ยเพิ่นแผ่ออกมันจะเป็นจังซี่
ครับ เพิ่งได้ยินเที่ยนี่เป็นครั้งแรกที่หลวงพี่เห็นตัวเลขเป็นสีแดงเวลาเสียงเวลานั้น
แม่น
ตะกี้ไม่แต่สีเหลี่ยติ
สีแหล่สีแหล่นี่มีแต่เลขอันนั้นมีแต่เลขนั่ง
อืม
อันนี้ถ้า
เลขฝัน
เลขฝันนี่มันจะเป็นสีแดง
ครับ
ถ้าเลขนั่งนี่จะเป็นสีแหล่
หลวงพี่มั่นใจหลายปานใดครับ
โอ้ยแต่ว่ามันใจว่าเกินล้านก็ว่าได้
บุ้ยบาดนี่พี่น้อง
คิดว่า
งวดนี้
สามตัวสิมาคือเก่าวะครับ
สามตัวนี่บ่แน่ใจแต่ว่าสองตัวนี่ก็ว่าเกินล้าน
ล้าน ล้าน เกินล้าน
แม่น
ก็มั่นใจ
แม่นความมั่นใจเพราะว่าเพิ่นมาบอกขนาดนั้น มาบอกขนาดนั้นแล้วก็คือศรัทธาและเชื่อในองค์ปู่เพิ่น
ครับ
อืม
เพราะว่า ตั้งแต่ ยามเสียงยามใดมีเนี่ยงวดที่3ที่ว่าเพิ่นมีพญานาคมาให้แบบนี้
องค์นาคเพิ่นมานี่รู้จักชื่อเพิ่นบ่ครับ
บ่ได้ถามจักเทื่อ
ครับ
แต่มานี่เมื่อไม่น่าแต่ในเป็นนาค
ครับ
บ่มาในเป็นร่างมนุษย์ร่างคน
ที่มาเมื่อคืนมาจากองค์
มา จากองค์นี้คือมาหาคือเราแต่ที่ว่าองค์แพรพังพานนั่นคือเพิ่นเป็น
โอ้เพิ่นมาเป็นหา องค์ตัวนี้
ปูที่ว่าใหญ่กว่าหมู่มีเก้าเศียร
โอ้
อีกที่เหลือนั่นบ่แม่นเก้าเศียร
เขียนไว้
ทั้งปู่ทั้งย่า
ครับ
นิมนต์เขียนให้เบิ่งแหน่จ้ะ
แต่ว่าองค์เพิ่
ครับ
แต่ว่าองค์เพิ่นนั่นบ่ดำบ่องค์สีดำและบ่องค์สีเขียว องค์ออกสีม่นๆแหมสีม่นๆแหม
สีมนมน
สีมนมน
แม่น
สีขาวกับบ่
แม่นขาวก็บ่ว่าขาวคือจังงั้น
นวลบ่
คือจังงั้น
สีเผือก
แม่นสีเผือกเออสีเผือกนั่นล่ะ สีม่นๆบ่สีเขียวบ่สีขาวบ่สีเหลืองอะนะสีม่นๆสีเพิ่น
หลวงพี่นิมนต์
ก็เลยบ่รู้จักสิว่าปู่ใด
สีเทาสีมน
เอารัฐบาลไทยเนาะ
ปูเถา
นี่คือรัฐบาลไทย
ปูเฒ่า
ปูเถาแต่แล้วสีมนมนเนาะ
เราเฒ่าหลายผมเรางอกบ่
รัฐบาลไทยนะคะงวดวันที่17มกรา
รัฐบาลไทย
แต่ว่าสองตัวนี้มั่นใจมากเกินล้านแม่นบ่ครับ
แม่นมันใจเกินล้านในหล่ะเลขสองตัว
เกินล้านอีกพอ
ตัวใดก็เกินล้านหลวงพี่
ที่ลูกมักคือ79นี่มักแห้งคักเพราะว่าเห็นคัก
ครับ
79 89นี่มัก มาเห็นอยู่แผงข้อเพิ่นอีก
ครับ
เอาแค่นี้ โอ้
แปดบ่บ่หลวงพี่
บ่เอา
ต้องบอก
บอกบ่ครับหลวงพี่
เพิ่นให้มาซ้ำนี้ก็เอาซ้ำนี้แล้ว
อืม
เก้า ตัวสีแดง
แดงจริงเครื่องเลยตีหลวงพี่
แม่นไงไงครับตัวเลขวันซ้ำคนตัวเลข
อันนี้คือรัฐบาลไทยเนาะค่ะ
แม่นรัฐบาลไทย
ถ่ายคลิปครับท่านผู้ชมครับ ตัวเลขแนวทางรัฐบาลไทยของหลวงพี่โต้งนะครับ ตัวเลขแนวทางตามนี้นะครับ หลวงพี่มักที่สุดคือ79ครับงวดนี้ ฝันเมื่อคืนนี่ครับ เห็นตัวแดงจึ้งครึ่งเลยว่าท่านพี่น้องเฮา ชอบก็จัดขัดก็ผ่านนะครับ ตัวเลขเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นครับ การลงทุนมีความเสี่ยง 100%นะครับ ให้โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังเด้อครับ เอาจังไดพอสอกาขอให้พี่ให้น้องเฮาโชคๆมันๆกันทุกคนทุกท่านนะครับ ผู้ใดเห็นคลิปนี้ผู้ใดแชร์ คลิปนี้ให้มีโชคหลายๆเด้อให้ถูกหวยรวยเงินกันครับ โชคดีมีความสุขกันทุกคนครับ